กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC พี่น้องเนาะ พี่น้องครับเป็นจังไดเนาะผลของ ลาวพัฒนาพี่น้อง ผลของลาวพัฒนา ของวันที่ 21 คือวันพุธพี่น้อง ก็ได้ออกไปเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นะครับ พ่อใจดีสิพาไปเบิ่งแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องมีอยู่2สำนัก2อาจารย์พี่น้อง นะครับ ที่สิ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง กันนะครับว่าเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ พี่น้องครับเบิ่งพ่อใจดีพี่น้อง พ่อใจดีวิ่ง นะครับ พ่อใจดีนะครับพี่น้องวันที่ 21 นะครับพฤษภาคม 2568 นะครับเนาะ ลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่าง 7 พี่น้อง ให้เม็ดเดียวเลยพี่น้องนะครับ7เม็ดเดียว บ่มีตัวอื่นปนพี่น้อง นะครับ จับคู่หลุดจับคู่พลาดพี่น้อง บอกตรงๆเลยผิดพลาดเป็นมหันต์พี่น้อง นะครับ ผิดพลาดเป็นมหันต์พี่น้องนะครับเนาะ นะครับจับคู่หาย72 73 75หลุดพี่น้อง นะครับแต่ว่ากับวิ่งตัวเดียวนี่พี่น้องบ่ธรรมดา นะครับก็ถือว่าสุดยอดก็ถือว่าใช้ได้ 80% แหละพี่น้องนะครับสำหรับวิ่งตัวเดียว นะครับคือ7เนาะ แนวทางออก778 778แล้วก็789พี่น้อง นะครับ นี่คือความแม่นยำของพ่อใจดีพี่น้อง ให้วิ่งตัวเดียวพี่น้องเม็ดเดียวแข็งๆแต่จับคู่บ่ฮอด เก้าบ่ยอมหนีพี่น้องแค่จังได๋สิหนีพี่น้องจักงวดละ3งวดติดแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เก้ามานี่ บ่หลักร้อยก็หลักสิบ บ่หลักหน่วยก็หลักสิบพี่น้อง วนกันอยู่หั่นล่ะวนแล้วก็วนอีกวนแล้วก็วนอีกอยู่หั่นล่ะเก้าน่ะพี่น้อง แทนที่สมควรสิไปได้แล้วพี่น้อง นะครับ สมควรสิไปได้แล้วพี่น้องก็บ่เป็นหยัง นะครับบ่เป็นหยังพี่น้องแต่ นะครับ คือวานล่ะพี่น้องลาวเขาพัฒนา นะครับฟังแต่ชื่อเอารถพี่น้อง ลาวพัฒนานะครับ ฟังแต่ชื่อเอา นะครับเนาะ จังได้ก็ขอฝากผลงานพ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับถึงสิบ่เขาจับคู่แต่ สายวิ่งสายดูดสายมักเมื่อย กะบ่ผิดหวังพี่น้องนะครับ สำหรับสูตรนี้ พี่น้องบ่ผิดหวังเข้ามาตลอดบ่ว่าตั้งแต่คลิปแรกนี้เป็นวันที่3กันยังเข้าอยู่พี่น้อง นะครับ พี่น้องมาเบิ่งของเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับของเจ๊อ้อยเด้อ ของเจ๊อ้อยวันที่21พฤษภาคม2568ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่าง6พี่น้อง6เม็ดเดียวพี่น้องแนวทางออก778นะครับ789 778แล้วก็มา789อีกพี่น้อง6กับ9ตัวเดียวกันพี่น้อง6กับ9ตัวเดียวกันพี่น้องเสียดายอยู่ นะครับเสียดายอยู่เด้อ6กับ9ตัวเดียวกันของเจ๊อ้อยนี่เอาหัวขึ้นหัวลงนะครับ แต่กับฟันมีเสียว78กับแมน9889กับแมนของเจ๊อ้อยพี่น้อง ก็ถือว่ามาดีพี่น้องก็ถือว่ามาดีพอสมควรพี่น้องนะครับ จังไดพ่อใจดีก็ขอฝากไว้นำแน่พี่น้อง นะครับเนาะพ่อใจดีก็สิทำให้ดีที่สุด บ่ให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนพี่น้องสำหรับแนวทาง นะครับเนาะ แนวทางของปูทั้งหาพี่น้องนะครับ เพิ่นกะ อยากให้แนวทางอยู่พี่น้องนะครับ ปู่ทั้งห้าก็อยากให้แนวทางอยู่ แต่ว่าต้องมีข้อแม้พี่น้องนะครับเนาะ กะสิปรึกษากันกับเพิ่นเนาะสิเฮ็ดแบบใด สิให้เขากลุ่มฟรี เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องบ่พลาดได้พี่น้องนะ บอกได้เลยไม่มีคำว่าพลาดเพิ่นสิให้เขากลุ่มฟรี แต่ต้องมีข้อแม้อยู่ แต่ก็สิเว้าที่หลังดอกพี่น้องนะครับก็สิเว้าให้พี่น้อง FC ทั้งในกลุ่ม นะครับ เป็นกลุ่มโดยเฉพาะเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง เฉพาะ เจ็ดสำนักพี่น้องของ ปู่เพิ่นสิเข้าร่วมนะครับเพิ่นจะอธิบายใน กลุ่ม ให้ ถ้าผู้ใดเข้ามาในกลุ่ม นะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดสมัครเดี๋ยวสิเปิดกลุ่มฟรี นะครับ เปิดกลุ่ม7สำนักพี่น้องนะครับกลุ่ม7สำนักพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ เปิดกลุ่ม บ่ต้องเสียค่าสมัครอีหยังใดๆทั้งสิ้นพี่น้องอันนี้เป็นกลุ่ม เฉพาะ7สำนัก7อาจารย์โดยเฉพาะพี่น้องนะครับปูคนบางสั่น นะครับแต่ต้องมีข้อแม้กันนะครับ เป็นวางสั่นเนาะ เดี๋ยวพ่อใจดีสิ ไปคุยกันในกลุ่ม ถ้าผู้ใดอยากเข้าอยากติดตาม อยากเข้าไป7สำนักเลยพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวสิตั้งกลุ่ม ประมาณวันเสาร์นี้พี่น้องนะครับบูคนว่าสิจัดให้วันเสาร์ นะครับวันจันทร์ก็จะได้ล่องกัน นะครับ จะได้ริมล่องกันเลยวันจันทร์นะครับ เพื่อสิมีสมาชิกจากคนเข้าฟรีไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น นะครับ เพิ่นวางสั่นปูสิสนับสนุนต่ออีกถ้าเป็นกลุ่ม7สำนัก นะครับ ก็บ่เป็นหยังคุยกันให้รู้เรื่องพี่น้องคุยกันรู้เรื่อง7สำนักมาเหมือนเดิม นะครับเราจะเปิดกลุ่ม7สำนักพี่น้อง พี่น้องได้พิจารณากันเยอะหรอกพี่น้องนะครับเนาะยังได้ก็ขอฝากไว้น้ำในกันแล้วกันพี่น้องนะครับของเจอ้อยเด้อจับคู่ให้63 65 68พี่น้อง แนวทางออก7889พี่น้องนะครับ อย่าเสียใจพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดได้พี่น้องนะครับแนวทางมีเขามีหลุดได้ นะครับเนาะอันนี้คือ เป็นแค่แนวทางพี่น้องนะครับ แต่พ่อใจดีสีเฮ็ดให้ดีที่สุด สีทำให้ดีที่สุดพี่น้องสีให้พลาดหน่อยที่สุด แทบสีบ่พลาดพี่น้องสำหรับเด็กวิ่งตัวเดียวนะครับ จังได้กับเขาพี่น้อง นะครับเนาะ เอาพี่น้อง พ่อใจดี กะคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออก กะ สมมาพระควรพี่น้องนะครับเนาะ พ่อใจดีก็ขอให้พี่ให้น้องนะครับ อยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนพี่น้อง วันจันทร์ วันศุกร์พ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ